แกะขาว พอดแคสต์ แตกต่างอย่างมีสติ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แกะขาวพอดแคสต์แตกต่างอย่างมีสติครับ วันนี้เรามีภารกิจกันคือ เราไปรวบรวมเอกสารมา ต้องบอกว่าปึกใหญ่เลย
ใหญ่จริง ๆ ค่ะ
มีทั้งคู่มือสำหรับนักพูดของ TEDx ที่ปกติเป็นเอกสารภายในเลยนะครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร
แล้วก็ที่สำคัญคือแนวคิดจากตัวคริสแอนเดอร์สันผู้ดูแล TED เองเลย
ใช่ครับ ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็คือ
คือการขุดลงไปในเอกสารทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะสกัดเอาแก่นความคิดจริง ๆ ออกมาว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้ talk สั้น ๆ บนเวทีสีแดงนั้น มันทรงพลัง
ทรงพลังจนเปลี่ยนวิธีคิดของคนได้ทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ เราจะมาถอดรหัสกันว่ามันเป็นแค่เทคนิคการพูด หรือมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยที่ผมว่าทุกคนสังเกตได้เหมือนกันหมด ก็คือเรื่องเวลา
เรื่องเวลา
ทำไมต้อง สิบแปด นาที
นั่นสิค่ะ
คือผมว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนกันนะว่า การจะอธิบายเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ย บางทีชั่วโมงหนึ่งยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ แต่ TED กลับขีดเส้นตายไว้แค่นั้น
จริงค่ะ มันดูขัดขัดกับความรู้สึกเรามากเลย
ใช่
แต่มันกลับเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ทางสมองเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ในเอกสารวิจัยที่เรามีเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า cognitive backlog
Cognitive backlog
ใช่ค่ะ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ภาระการรับรู้ของสมอง ลองนึกภาพตามนะคะว่าสมองเราเป็นเหมือนแก้วกาแฟใบเล็กๆ
ครับ
แต่ข้อมูลที่เราพยายามจะพูดคือเหยือกน้ำขนาดใหญ่เลย
โอเค
การพูดนานเกินไปก็เหมือนเราพยายามจะเทน้ำทั้งเหยือกใส่แก้วใบนั้น ผลก็คือน้ำมันก็ล้นออกมาหมดเลย
โอ้โห เห็นภาพชัดมาก แปลว่าสุดท้ายในแก้วอาจจะเหลือน้ำอยู่นิดเดียว หรืออาจจะไม่เหลือเลย
ถูกต้องค่ะ
นั่นก็หมายความว่าการบรรยายยาวๆ ที่เราเจอในห้องเรียน หรือในที่ประชุมที่ยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย จริง ๆ สมองเรารับได้แค่ช่วงแรก ๆ เท่านั้นเองเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ดรพอลคิงที่ศึกษาเรื่องนี้เขาพบว่า สิบแปด นาทีคือจุดที่ลงตัวที่สุด เป็นเวลาที่นานพอจะอธิบายไอเดียลึกๆได้ แต่ก็สั้นพอที่สมองคนฟังจะไม่ทำงานหนักเกินไป
เป็นจุดสมดุลที่พอดี
เขาเรียกว่า Goldilocks Zone ค่ะ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไป ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ ถ้าเราย้อนไปดูสุนทรพจน์สำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ อย่างเช่น
คำปราศัย I have a dream ของมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ก็ยาวประมาณ สิบเจ็ด นาที
อ๋อ ใกล้เคียงกันมาก
หรือตอนที่สตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone ครั้งแรก เขาก็ไม่ได้พูดรวดเดียวจบนะครับ แต่แบ่งเป็นช่วง
ใช่ใช่ฉันจำได้
ๆ ช่วงละไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็คั่นด้วย demo สินค้า เพื่อให้สมองคนดูได้พัก
แต่ในข้อมูลของเราก็มีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะที่เขาแย้งไว้ เรื่องสมาธิ สิบห้า นาทีเนี่ยจริง ๆ อาจจะเป็นแค่ความเชื่อที่บอกต่อๆกันมา ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้น
อืม
แต่ปัจจัยที่สำคัญกว่าคือความสามารถของผู้พูดเองต่างหากที่จะดึงคนดูไว้ได้
ใช่ครับ ซึ่งนั่นก็เป็นมุมที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ถึงอย่างนั้นในบริบทของ TED กฎ สิบแปด นาทีก็ยังเป็นเหมือนข้อจำกัดที่สร้างสรรค์ที่ทรงพลังอยู่ดี
ข้อจำกัดที่สร้างสรรค์
ครับ คือมันบีบให้นักพูดต้องทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมดเลย แล้วกลั่นจนเหลือแต่แก่นของเรื่องที่สำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การพูดให้สั้นลงนะครับ แต่เป็นการบังคับให้คิดให้คมขึ้นด้วย
อ๋อ การบีบให้คิดคมขึ้นนี่เอง มันเลยนำมาสู่ความลับข้อที่ สอง โดยตรงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ พอโดนบีบด้วยเวลา สิบแปด นาที มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะพูดทุกอย่างที่เราอยากจะพูด คำถามคือ แล้วจะเลือกพูดเรื่องอะไร
นี่คือหัวใจสำคัญข้อที่ สอง เลยค่ะ คริสแอนเดอร์สันบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของ Talk ไม่ใช่การนำเสนอข้อมูล
แต่คือ
แต่คือการปลูกถ่ายความคิดหรือ transfer an idea ที่สำคัญมาก ๆ แค่หนึ่งไอเดียเท่านั้น
หนึ่ง ไอเดียเท่านั้นตลอด สิบแปด นาที คำว่าไอเดียในที่นี้มันต่างจากคำว่าหัวข้อหรือ topic ยังไงครับ ผมว่าหลายคนน่าจะสับสนตรงนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ต่าง ถ้าจะพูดเรื่องภาวะโลกร้อน อันนี้ถือว่าเป็นไอเดียหรือยังคะ
ภาวะโลกร้อนคือหัวข้อครับ ยังไม่ใช่ไอเดีย
อ๋อ
ไอเดียต้องเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เป็นข้อสรุป หรือมุมมองที่เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ จนเกิดเป็นภาพใหม่ที่เปลี่ยนวิธีคิดของผู้ฟังได้
มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ อย่างตัวอย่างของไอเดียของเซอร์เคนโรบินสัน เขาไม่ได้พูดแค่เรื่องการศึกษานะครับ แต่เขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์มีความสำคัญต่อการศึกษา เทียบเท่ากับการอ่านออกเขียนได้
โอ้โห คมมาก
หรืออย่างชิมามันดาอาดิชี ไม่ได้พูดแค่เรื่องเรื่องเล่า แต่เธอบอกว่าเรื่องเล่าเพียงด้านเดียว สร้างภาพเหมารวมที่เป็นอันตราย
เข้าใจแล้วค่ะ มันเห็นความแตกต่างชัดเลย
มันคมและก็มีทิศทางที่ชัดเจนครับ
เหมือนกับว่า topic คือที่ดิน แต่ไอเดียคือแบบแปลนบ้านที่เราจะสร้างบนที่ดินนั้น
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ ทุกอย่างที่พูดใน talk ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล สถิติ เรื่องเล่า มันก็คืออิฐหินปูนทราย ที่ต้องเอามาสร้างบ้านตามแบบแปลนนี้เท่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ในคู่มือของ TEDx ถึงกับบอกเลยนะคะว่าให้ลองเขียนไอเดียของคุณออกมาในหนึ่งประโยค
ครับ
แล้วถามตัวเองว่ามันน่าสนใจไหม มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่า แล้วมันมีหลักฐานรองรับไหม
ถ้ายังตอบไม่ได้ก็ต้องกลับไปขัดเกลาใหม่
ใช่ค่ะ จนกว่าจะได้ไอเดียที่คมกริบที่สุด นี่คืองานที่ยากที่สุดของการเตรียมตัวเลย
โอเค พอเราได้ไอเดียที่คมกริบแล้ว โจทย์ต่อไปคือ จะเปิดฉาก สิบแปด นาทียังไงให้น่าติดตาม เพราะการดึงคนเข้ามาอยู่ในโลกของเราได้ตั้งแต่ สามสิบ วินาทีแรกเนี่ยสำคัญมาก
และวิธีนั้นก็คือความลับข้อที่ สาม ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าไม่ใช่ข้อมูล
อ่า ในทางประสาทวิทยามีคำอธิบายที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ เวลาเราฟังข้อมูลหรือสถิติแห้งๆเนี่ย สมองส่วนที่ประมวลผลภาษาจะทำงาน
ค่ะ ก็ทำงานปกติ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังเรื่องเล่าที่มีตัวละคร มีความขัดแย้ง มันเกิดอะไรขึ้นครับ สมองจะทำงานในส่วนที่แตกต่างออกไปเลย มันจะหลั่งสารที่ชื่อว่าออกซิโทซิน
โห หมายความว่าการเล่าเรื่องดีๆ มันมีผลทางเคมีกับสมองคนฟังเลยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่ผูกพันนะครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มีงานวิจัยที่ใช้เครื่องสแกนสมองและพบว่า คลื่นสมองของผู้เล่ากับผู้ฟังจะเริ่มปรับจูนเข้าหากัน
จูนเข้าหากัน
จนทำงานสอดประสานกันเป็นรูปแบบเดียวกันเลย เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า brain syncing
สุดยอดเลย
เหมือนสมองของผู้พูดเป็นสถานีวิทยุ แล้วสมองของผู้ฟังทุกคนก็เริ่มปรับคลื่นให้ตรงกัน
นี่เองสินะเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงจำเรื่องเล่าได้ดีกว่าตัวเลข
ใช่เลยครับ
มีตัวอย่างของ TED Talk ไหนที่ใช้เทคนิคนี้ได้ชัดๆ บ้างไหมคะ
มีครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกมากคือ TED Talk ของ Sheryl Sandberg ซี อี โอ ของ Facebook
อ๋อ Lean In ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือตอนแรกเนี่ย เธอเตรียมสุนทรพจน์ที่อัดแน่นไปด้วยสถิติเกี่ยวกับผู้นำหญิง ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ แต่คงจะน่าเบื่อมาก
ค่ะ นึกภาพออกเลย
แต่สุดท้ายเธอเปลี่ยนใจครับ เลือกที่จะเปิดด้วยเรื่องส่วนตัวที่ว่า วันนั้นลูกสาววัยสามขวบของเธอกอดขาเธอแล้วร้องไห้
อ๋อ
แล้วบอกว่า แม่จ๋าอย่าไปขึ้นเครื่องบินเลย
แค่ฟังก็รู้สึกจี๊ดละ
ใช่ไหมครับ เรื่องเล่านั้นมันไปสัมผัสกับความรู้สึกผิด หรือกิ้วที่ผู้หญิงทำงานหลายล้านคนทั่วโลกต้องเจออยู่ทุกวัน
มันสร้างสะพานทางอารมณ์ได้ทันทีเลย
ถูกต้องครับ พอเธอเชื่อมกับคนดูได้แล้ว ข้อมูลที่ตามมาทีหลัง มันเลยมีความหมายขึ้นมาทันที และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของกระแส Lean In ไปทั่วโลก
เพราะข้อมูลทำให้เราคิด แต่เรื่องเล่าทำให้เรารู้สึก
และความรู้สึกนี่แหละครับ ที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
โอเค ทีนี้เรามีเวลา สิบแปด นาที มีหนึ่งไอเดียคมกริบ แล้วก็เปิดด้วยเรื่องเล่าที่ทรงพลัง แต่หลายครั้งการนำเสนอก็มาตกม้าตายตอนเปิดสไลด์นี่แหละค่ะ
โอ้ผมเองยังมีความทรงจำฝังใจกับสไลด์ในห้องประชุม ที่เต็มไปด้วย bullet point ตัวหนังสือเล็กๆ เป็นพืดเลย
ดิฉันว่าเราทุกคนมีความทรงจำแบบนั้นค่ะ
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ความลับข้อที่ สี่ สไลด์มีไว้เสริม ไม่ใช่มา spoil กฎเหล็กข้อแรกของการทำสไลด์แบบ TEDx เลยคือ เรียบง่ายเข้าไว้ แล้วใช้ภาพมากกว่าตัวอักษร
ทำไมล่ะคะ
เพราะมีหลักการทางจิตวิทยาที่ง่าย แต่จริงมากว่า ถ้าผู้ชมกำลังอ่าน พวกเขาจะไม่ได้ฟังเรา
อ๋อ จริงด้วย สมองเราทำสองอย่างพร้อมกันได้ไม่ดี
ใช่ครับ ผมนึกถึง talk ของนักบินอวกาศคริสแฮตฟิลด์ที่เล่าเรื่องตอนที่เขาตาบอดชั่วขณะนอกสถานีอวกาศ
อืม
ผมจำได้ว่า talk เขามีสไลด์เยอะมากนะ ประมาณ สามสิบห้า สไลด์ แต่พอย้อนกลับไปดู จริงด้วย ทุกสไลด์เป็นรูปภาพเต็มจอทั้งหมดเลย ไม่มีตัวหนังสือเลยสักตัว
อือหือ
ผมเคยให้สัมภาษณ์เขาไว้ประโยคนึงผมจำได้แม่นเลยครับ เขาบอกว่า ผมรับผิดชอบเรื่องคำพูด ไม่ใช่สไลด์
ประโยคนั้นสรุปทุกอย่างเลยค่ะ สไลด์ไม่ใช่สคริปต์ให้เราอ่าน
แล้วไม่ใช่บทสรุปให้คนดูอ่านด้วย
แต่มันคือฉากหลังที่ช่วยเสริมอารมณ์ของเรื่องเล่า เหมือนเพลงประกอบในหนังนั่นแหละค่ะ
ในคู่มือของ TEDx ถึงกับแนะนำรายละเอียดทางเทคนิคเลยนะครับ ว่าให้ใช้รูปภาพความละเอียดสูงเต็มจอครับ
อย่างฟอนต์ที่อ่านง่าย อย่างพวก Sans Serif ขนาดต้องใหญ่กว่า สี่สิบสอง point ขึ้นไป และที่สำคัญที่สุดคือ หนึ่ง สไลด์ควรมี หนึ่ง ประเด็นหลักเท่านั้น
เพื่อไม่ให้คนดูสับสน
ถูกต้องค่ะ
นั่นหมายความว่าเราต้องเชื่อมั่นในเรื่องเล่าของตัวเองมาก ๆ เลยสินะ ที่จะปล่อยให้ภาพทำหน้าที่ของมันไป โดยที่เราไม่ต้องเขียนทุกอย่างลงไปในสไลด์เพื่อกันลืม
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนบทบาทของสไลด์ จากเอกสารประกอบการบรรยาย ให้กลายเป็นประสบการณ์ทางสายตา
เอาละครับ มาถึงความลับข้อสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งผมว่ามันอาจจะเป็นข้อที่ลึกซึ้งและสำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
ที่จะทำให้ talk หนึ่งหนึ่งมันเป็นแค่ talk ที่ดี หรือกลายเป็น talk ในตำนาน คริสแอนเดอร์สันให้หลักการสุดท้ายที่ผมว่ามันเป็นเหมือนปรัชญาเลยครับ เขาบอกว่าก่อนจะขึ้นเวที นักพูดต้องถามตัวเองด้วยความสัตย์จริงว่า ไอเดียนี้ใครจะได้ประโยชน์
Who does this idea serve?
ใช่ครับ ถ้าคำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจคือ ตัวเราเอง เพื่อโปรโมทบริษัท เพื่อขายของ หรือเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ไอเดียนั้นก็อาจจะยังไม่ดีพอสำหรับเวทีนี้
โห นี่มันคือเรื่องของเจตนาเลยนี่คะ
ถูกต้องครับ หมายความว่าเจตนาต้องบริสุทธิ์ ต้องไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ ไอเดียที่ทรงพลังและควรค่าแก่การบอกต่อ หรือ ideas worth spreading ตามสโลแกนของ TED คือไอเดียที่เป็นเหมือนของขวัญ ที่เราตั้งใจมอบให้กับผู้ฟัง
ของขวัญ
ค่ะ มันต้องมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนมุมมองของใครสักคนให้ดีขึ้น ปลุกประกายให้เขาอยากลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือแค่อย่างน้อยที่สุดทำให้วันที่แย่ๆของเขาสดใสขึ้นมาได้
อืม ผู้ฟังฉลาดกว่าที่เราคิดนะครับ เขารับรู้เจตนาของผู้พูดได้เสมอ
จริงค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าผู้พูดคนนี้กำลังพยายามจะเอาอะไรบางอย่างจากเรา สมองเราจะสร้างกำแพงขึ้นมาทันที แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขากำลังให้ เราจะเปิดประตูหัวใจรับฟังอย่างเต็มที่
สุดท้ายแล้วมันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดทั้งหมดเลย จากการนำเสนอที่มีตัวเราเป็นศูนย์กลาง ไปสู่การให้ที่มีผู้ฟังเป็นศูนย์กลาง
ถูกต้องครับ เพราะของขวัญที่ดีคือของขวัญที่คนรับอยากส่งต่อ
ชัดเจนมากค่ะ งั้นเรามาทบทวน ห้า ความลับที่เราเจาะลึกกันในวันนี้อีกครั้งนะคะ
ได้เลยครับ
ข้อแรก กฎ สิบแปด นาที เพื่อเคารพขีดจำกัดทางสมองของผู้ฟัง
ข้อ สอง โฟกัสที่ หนึ่ง ไอเดียหลักที่คมกริบ
ข้อ สาม เปิดด้วยเรื่องเล่าเพื่อสร้างสะพานเชื่อมทางอารมณ์
ข้อ สี่ ใช้สไลด์ภาพที่เรียบง่ายเพื่อเสริมเรื่องราว ไม่ใช่มาแย่งความสนใจ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดข้อ ห้า ไอเดียนั้นต้องมีเจตนาของการเป็นของขวัญให้กับผู้ฟัง
ซึ่งหลักการทั้ง ห้า ข้อนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนเวที TED นะครับ
เราสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกการสื่อสารในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นการประชุมทีมที่ทำงาน การสอนหนังสือ
หรือแม้แต่การคุยเรื่องสำคัญกับคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนบทบาทของเราจากแค่ผู้นำเสนอข้อมูล ไปสู่การเป็นผู้ส่งต่อแรงบันดาลใจ
และนั่นคือหัวใจของการเจาะลึกในวันนี้ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าไอเดียดีๆ ก็เหมือนของขวัญ และนี่คือวิธีการห่อของขวัญที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคำถามก็คือ มีของขวัญกี่ชิ้นที่เราส่งมันออกไปในรูปแบบที่ไม่มีใครอยากรับ หรือไม่มีใครเปิดอ่าน เพียงเพราะเราห่อมันไม่เป็น และเราจะเริ่มห่อของขวัญชิ้นต่อไปของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไร
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
สำหรับวันนี้แกะขาวพอดแคสต์หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แกะขาว พอดแคสต์ แตกต่างอย่างมีสติ